สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวนะครับ เป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับสำหรับสินเชื่อของกรุงไทยใจดีนะครับที่ สมัครผ่านแอปกรุงไทย Connect นะครับ หรือกรุงไทยเน็ตแบงค์นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะ <coughs> มาแนะนำนะครับ สำหรับคนที่จะกู้เงินกรุงไทยใจดีได้นะครับอันดับแรกเลยนะครับท่านผู้ชม จะได้รับ ถ้าใครผูกบัญชีนะครับหรือ เกี่ยวกับระบบระบบแจ้งเตือน เกี่ยวกับ ไลน์นะครับ ท่านผู้ชมจะได้ รับการแจ้งเตือนนะครับไม่ว่าเงินเข้าเงินออก หรือแม้กระทั่งนะครับสินเชื่อกรุงไทยใจดีเหมือนกันนะครับ ถ้าใครได้รับ ข้อความหรือส่งมาทางไลน์นะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นลิงก์เชิญนะครับ วงเงินพร้อมใช้ สำรองไว้จำเป็นนะครับ เขาจะเขียนว่า เดี๋ยวค่อยเราไปดูหน้าจอเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับมาที่หน้าแอปกรุงไทยแล้วก็กดคำว่าบริการบริการนะครับ กดไปที่สินเชื่อนะครับ รอสักครู่ตัวนี้ผมทำการสมัครไปแล้ว จะขึ้นว่ารอพิจารณานะครับตัวนี้คือผมสมัครไปแล้วนะครับท่านผู้ชม หลังจากได้รับลิงก์มานะครับ อ่าโอเคทีนี้เราจะไปเปิดภาพเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ ทีนี้หลังจากเราได้ลิงก์ หรือได้รับคำเชิญผ่านทางแอป ไลน์นะครับ ที่เป็นรูปอย่างนี้นะครับที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอนะครับ วงเงินใช้สำรองไว้ยามจำเป็นสมัครเลยวงเงินพร้อมใช้ไม่ไม่ใช้ไม่เสียดอกนะครับสินเชื่อกรุงไทยใจดีนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่าเขาจะพิเศษนะครับจะเขียนว่าพิเศษเฉพาะคุณ ก็จะระบุชื่อผมเข้าไป สินเชื่อกรุงไทยวงเงินสำรองพร้อมใช้สมัครง่ายไม่ต้องใช้เอกสารรู้ผลภายในห้านาที ไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ย อ่าเรื่องเอกสารนี่ก็ยังใช้อยู่นะครับก็ไม่ว่าจะเป็น อ่า statement อ่าแล้วก็ หลักฐานการ แสดงรายได้แล้วก็ หลักฐานการชำระหนี้อันนี้มีสามอย่างนะครับเราต้องอัปโหลดนะครับ อ่าทีนี้ เมื่อเรา อ่า สำเร็จทุกขั้นตอนแล้วนะครับ เราส่งใบสมัครสำเร็จนะครับ อ่าเราอัปโหลด เอกสารให้ครบถ้วนนะครับ ก็จะส่งใบ สมัครสำเร็จ อ่าก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราส่งใบสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า แล้ว ถ้าเกิดว่า เอกสารยังไม่ครบถ้วนหรือว่ายังไง ก็เขาก็จะส่งมาทางไลน์นะครับ อย่างนี้ ขึ้นภาพมาแล้วนะครับ อย่างนี้ ขอเอกสารเพิ่มเติม สินเชื่อกรุงไทยใจดี กรุณาอัปโหลดเอกสารเพิ่มเติม ภายในนะครับ เขาจะมีระบุเวลานะครับเพราะเราเพราะเขาให้สิทธิ์เราได้ได้กู้แล้วนะครับ แต่เขาจะ มีเวลาจำกัดให้เราดาวน์โหลดเอกสาร ตามเวลาที่เขากำหนดนะครับ ให้ท่านผู้ชมติ๊กที่อัปโหลดเอกสารเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ เมื่อสำเร็จเสร็จแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็เข้ามาเช็คสถานะของเรานะครับ อ่านี่ครับคือเรามาเช็คสถานะตอนนี้ ก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองๆนะครับอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ อันนี้เราต้องรอหน่อยนะครับไม่ใช่ห้านาทีนะครับต้องรอหน่อย บางทีเขาตรวจสอบเรื่องเอกสารของเราอยู่นะครับ ขอย้ำอีกว่าต้องมีคำเชิญนะครับต้องมีคำเชิญ แบบนี้นะครับที่ผมขึ้นหน้าจอให้ นะครับ แต่ถ้าใครมีคำเชิญก็สมัครไม่ได้นะครับ อ่าผมขอยื่นไปวงเงินให้ สามหมื่น อันนี้อันนี้ผมทดลองไปสมัครไปนะครับ ถ้าใครขึ้นมาแบบนี้แล้วสมัครได้เลยนะครับ กดดูข้อมูลตรงนี้แล้วก็สมัคร นะครับกรอกตามรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอ ได้เลยนะครับ โอเคนะครับหากใครมีปัญหาอะไรก็ ติดขัดตรงไหนก็ปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวเรามาทำคลิปต่อให้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นี้นะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ